มงคลเขาจะถือกันว่าหมี่ย่าโม
อร่อยที่สุดอย่าเอาในโลกเลยเนาะในบ้านเองเถอะ
มันจะมีความนุ่มเหนียวอ่ะผัดได้ยังไงอ่ะรสชาติแบบเนี้ยมันพอดีอ่ะ
ยายก็บอกว่ายายไม่เหนื่อยแต่ยายภูมิใจที่เราทำได้เลี้ยงในครอบครัวไงลูกพอเราก็เป็นลูกหลานยายเราก็ต้องอนุรักษ์เอาไว้คือไปมามันจะมีแต่เครื่องจักรหมดแล้วก็จะไม่มีทำมืออย่างยายหรอก
กินอิ่มแล้วอร่อยมากเลยป้าโอ้เรามีความสุข เงินทองเราไม่เคยคิดว่าเป็นความทุกข์เลยนะคำนี้คือความทุกข์ของเราเลย
หมี่โคราชมันเป็นอาหารรสชาติที่ยิ่งกินยิ่งอร่อย
สูตรที่จิมทำกินบ่อยๆเลยนะคะเราจะใช้เส้นหมี่โคราชแบบแห้งนะคะแบบนี้ค่ะเส้นหมี่โคราชนะคะจะทำจากข้าวเนาะเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านมาก่อนเนาะที่ข้าวมันเยอะเขาก็เอาไปตำแล้วก็เอามาทำเป็นเส้นแล้วก็อร่อยดีค่ะกระเทียมไทยนะคะประมาณสัก10 กลีบนะคะตำพอแตกๆหอมแดงไทยเราทุบนะคะแล้วก็หั่นหยาบๆได้เลยค่ะผัดหมี่โคราชนะคะแนะนำให้ใส่หอมแดงเยอะๆนะคะจะหอมแล้วก็อร่อยดีค่ะต้นหอมซอยถั่วงอกน้ำสะอาดเนื้อหมูใช้เป็น3ชั้นหรือว่าสันคอหมูก็ได้นะคะเส้นหมี่โคราชส่วนของเครื่องปรุงนะคะก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวนะคะหรือว่าน้ำตาลปี๊บค่ะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะมันจะหอมดีค่ะถ้าใส่น้ำตาลทรายเนี่ยมันจะออกหวานแหลมเนาะแต่น้ำตาลมะพร้าวจะอร่อยกว่าค่ะพริกป่นใช้พริกแบบที่คั่วใหม่ๆนะคะมันจะหอมดีค่ะน้ำปลาผงชูรสนิดหน่อยค่ะใครชอบก็ใส่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ได้เต้าเจี้ยวสูตรผัดหมี่ขาดไม่ได้เลยนะคะเต้าเจี้ยวต้องมีตลอดค่ะซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำหวานน้ำมะขามเปียกเพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมขึ้นนะคะก็คือมะขามเปียกจะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะคะเวลามาผัดหมี่โคราชเนี่ยจะออกเปรี้ยวนิดนึงถ้าได้น้ำมันหมูเจียวใหม่ๆนะคะจะหอมมากเลยแล้วก็เปิดไฟใช้เป็นไฟกลางนะคะค่อนไปทางแรงจากนั้นใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตามด้วยหอมแดงนะคะ หอมแดงเนี่ยทุบก่อนนะคะทุบแล้วก็สับหยาบๆค่ะเพื่อให้มีกลิ่นหอมออกมานะคะจากนั้นเราก็จะเจียวให้หอมเลยคอหมูนะคะ ผัดแค่พอสุกนิดนึงนะคะจากนั้นใส่เต้าเจี้ยวลงไปทำให้หอมตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวให้น้ำตาลละลายค่ะเติมพริกป่นลงไปตอนนี้นะคะเราต้องการให้พริกป่นเนี่ยมีกลิ่นหอมฉุนนะคะมันจะหอมใส่ลงไปเลยความเผ็ดก็ตามชอบได้เลย พอเริ่มมีกลิ่นฉุนนะคะให้เติมน้ำปลาลงไปตามด้วยซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำหวานนะคะแล้วก็ผัดถ้าฉุนนี่แสดงว่าใช้ได้นะคะจากนั้นเติมผงชูรสไปหน่อยนึงค่ะน้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำสะอาดค่ะ รอให้น้ำเดือดค่ะพอเดือดนะคะลองชิมรสชาติแล้วก็ปรุงให้ได้ตามชอบเลยค่ะให้ออกรสชาติเข้มข้นเข้าไว้นะคะเพราะว่าต้องใส่เส้นหมี่ลงไปพอใส่เส้นหมี่มันจะจืดค่ะต้องให้ออกเข้มข้นนิดนึงค่ะรสชาติจะต้องแบบเค็มหวานเผ็ดได้ค่ะหรือว่าเค็มเผ็ดหวานก็ได้แล้วแต่ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะนี่แบบโอเคละทีนี้เราจะเตรียมส่วนของเส้นหมี่นะคะเตรียมน้ำสะอาดค่ะเอาเส้นหมี่ใส่ลงไปค่ะเราจะล้างน้ำผ่านนะคะไม่ใช่วิธีการแช่นะล้างแค่แบบแป๊บเดียวค่ะแค่นี้แล้วก็เอาใส่กระทะได้เลยเขย่าให้น้ำก่อนลดไฟลงนะคะทีนี้ลดไฟเป็นไฟอ่อน แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะเพื่อให้เส้นหมี่มันละอุค่ะแล้วก็จะกลับด้านไปแล้วก็ต้นหอมซอยผักที่เยอะตามชอบได้เลยนะคะแล้วก็คลุกเคล้าให้พอเข้ากันค่ะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะผัดหมี่โคราชค่ะนี่เลยค่ะหน้าตาของผัดหมี่โคราชนะคะสังเกตที่สีนะคะจะมีความเข้มนะคะเพราะว่าเราใส่ซีอิ๊วดำหรือว่า
เรื่องราวและประวัติในการทำมันสามารถที่จะใช้รสชาตินี้ นำอาหารโคราชออกไป